โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิต แน่วแน่ด้วยความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชา องค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จ โดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้น จะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน
สองพันแปดสิบสี่ บาท คุณนโมหกคุณจัดฤทัย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นโมเจ็ดคุณเครือศรี สองพันหนึ่งร้อยเก้า บาท นโมแปดคุณสัญญาพุทธซ้อน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นโมเก้าคุณรุ่งอรุณ สองพันสามร้อยสามสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ นโมสิบคุณตุ๊กตา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท นโมสิบเอ็ดคุณบุษบา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นโมสิบสองคุณทิพลักษณ์อับบุญจันทึกจิรวัฒน์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท แล้วก็รถตู้คุณชนินรถตู้นะคุณชนิน คุณพยาวเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท คุณละออคงคาใสเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ทีปะยุคานิ วัสสิกะสาติกานิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพัน เต ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ทีปยุคานิ
ทีปยุคานิ
วัสสิกสาติกานิ
วัสสิกสาติกานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนจำนำพรรษา
เทียนจำนำพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เทียนจำนำพรรษา
เทียนจำนำพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริ สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวาร
กับทั้ง
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
และความเจริญรุ่งเรือง
และความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศบุญกุศลนี้
ขออุทิศบุญกุศลนี้
ให้คนเป็นที่รักทั้งหลาย
ให้คนเป็นที่รักทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ญาติมิตรบริวาร
ญาติมิตรบริวาร
เจ้ากรรมนาย ภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ภูตผีปีศาจทั้งหลาย
ผีปีศาจทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วอนันตจักรวาล
ทั่วอนันตจักรวาล
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกศาสนาทุกภาษา
ทุกศาสนาทุกภาษา
ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ขอจงเป็นผู้มีส่วน
ขอจงเป็นผู้มีส่วน
แห่งผลบุญ
แห่งผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ท่านทั้งหลาย ที่ท่านถึงทุกข์
ที่ท่านถึงทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ที่มีสุขอยู่แล้ว
ที่มีสุขอยู่แล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้
ได้บำเพ็ญแล้ว
จงเป็นตบะ
จงเป็นตบะ
เป็นเดชะ
เป็นเดชะ
เป็นพลวปัจจัย
เป็นพลวปัจจัย
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ โยม